วันนี้นะจะมีเกมตามใจน้องกายนะอ่ะอะไร
อัตโตยะ
เลิกเหอะกินผักอ่ะมาม่าจะได้ไม่แน่นท้องมาก
เฮ้ย
พอดีเลย
เฮ้ย
พอดีไปปะเนี่ย
ไม่
ใส่ถุงมือกันหนาวเหมือนกันอ่ะ
เอ้ยมันไม่เหมือนตามใจสองอย่าง
ไหนบอกว่าจะตามใจไม่ อุ้ยน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีครับพ่ออิน
น้องเกดค่ะ
วันนี้ทำไมเราอยู่กัน3 คนคะ
ตอนนี้วันเกิดน้องกายค่ะ
วันนี้วันที่6 ธันวานะคะเป็นวันเกิดของน้องกายซึ่งถ้าใครดูคลิปอยู่คอมเมนต์นะคะอวยพรวันเกิดให้น้องกายนะคะ
อวยพรวันเกิด ใช่แล้วนะ
โอเคแต่ว่าวันนี้เป็นคลิปวันเกิดน้องกายใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะมี
ใช่ มีแผน
อะไรสนุกสนุกนิดนึง
มีแผน
นะคะกำลังจะไปรับหนุ่มน้อยวันเกิดนะคะซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้ว่าเราจะถูกแกล้งยังไงอ่ะ
จะถูกโดนแกล้ง
เราจะตามใจเจ้าของวันเกิด3หัวข้อด้วยกันมีอะไรบ้างคะป๊าป๊า
มีพาไปกินร้านอาหารก็เลือกได้ว่าอยากจะกินอะไรนะคะ
ตามใจกายว่าอยากกินอะไรอีกอย่างหนึ่งคือตามใจกายว่าอยากได้ของขวัญอะไร
ก็จะไปซื้อให้
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตามใจกายว่าอยากกินขนมเค้กอะไร
เอาอะไรอะไรก็จะตามใจแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะแกล้งโดยการที่ว่าให้เขาเลือกแต่
นะคะ จะตามใจหมดเลย
ที่ตามใจเราจะไม่ตามใจลองดูซิว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นะ
นะเดี๋ยวติดตามกัน
โอเค นะคะ
วันนี้จะแกล้งแรงไปไหมอะไร เดี๋ยวลองดูนะ
อ่ะไปรับน้องกายกันค่ะ
หนุ่มน้อยมาแล้วค่ะ
Happy birthday
Happy Birthday <laughs> กี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้ว ฮะ
8 ขวบ
ใช่เหรอ
8 ขวดเหรอ
8 ขวบ
8 ขวบ
วันนี้นะจะมีเกมตามใจน้องกายนะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปเล่าให้ฟังที่เดอะมอลล์โอเคไหม
โอเคไหม
โอเค
ป่ะเดี๋ยวเราไปเดอะมอลล์กันครับตอนนี้เราถึงที่เดอะมอลล์แล้ว
วันนี้วันเกิดน้องกายดังนั้นยังไงฮะหม่าม้าขา
เอานั่งก่อน
นั่งก่อน
กติกาเนี่ยวันนี้นะจะตามใจกาย3อย่าง1กินข้าวอะไรก็ได้2ซื้อของขวัญอะไรก็ได้3กินขนมหวานเอ้ยขนมเค้กอะไรก็ได้
เออนะ
เริ่มเลยนะ เริ่มที่ข้าวก่อนวันนี้อยากกินอะไร
อัตโตยะ
อะไร
เอาตัวย่าเหรอเพิ่งจะกินไปแมปเองไม่ใช่เหรอกาย
แต่ว่าหม่าม้าเขาก็นี่ด้วยนะ ถ้าหม่าม้าคลอดน้องหม่าม้าเขาก็ไม่ได้กินที่หม่าม้าอยาก
เอาซิปเลอร์ได้ไหม ซิปเลอร์เหอะกินผักอ่ะมาม่าจะได้ไม่แน่นท้องมาก
บอกต้องตามใจ
ก็มันมาเบื่อ ฮะ โอ้ย เอางี้แล้วกันเลยอย่าเพิ่งเถียงกัน
สงสัยต้องตามใจหม่าม้าก่อนไหมเดี๋ยว
มาม่าจะคลอดแล้วมาม่าจะกินอะไรก็ได้
หม่าม้าจะไม่ได้กินเป็นเดือนเลยนะ
มาจะกินอาหารนอกบ้านไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวกายค่อยมากินตอนมาม่าคลอดแล้วกันให้ป๊าป๊าพามากินอีกรอบต่างหาก ชดเชย ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
เอางี้
เอางี้ ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ไปซื้อของกันดีกว่า
ฮะ
ฮะไปซื้อของกันดีกว่าไหมไป
ไปซื้อของก่อน
ไปเดินเดอะมอลล์นี่เราอยู่ในเดอะมอลล์หนูจะซื้ออะไรคะหนูอยากได้อะไร
ได้เลย
ถุงมือโก
อะไรนะ
ถุงมือโก
ไปดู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 
อยู่ข้างล่างปะ
ถุงมือโก
อยู่ชั้นไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
อยู่ชั้นสปอร์ตอะ
ชั้นสปอร์ตชั้นสามชั้นสามไปช็อตแรกก็เกือบร้องไห้แล้วเมื่อกี้
แบบ
ช็อตแรกก็เกือบร้องไห้แล้ว
แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงคะเนี่ย
<laughs> นี่วิ่งอย่างเร็ว โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเฮ้ยใจเย็นๆไปทางไหนยังไง ซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยอาดิดาสเนี่ยไปตรงไปทางนี้แหละ กายมันมาบอกที่หนูอยากได้อะไรนะ
ถุงมือโก
ถุงมือโกเหรอ
ถุงมือประตู
โกที่แปลว่าไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผู้รักษาประตู
เนี่ยแถวนี้แหละนี่
ไม่ใช่หนูมาผิดฝั่งเขาชี้ไปฝั่งนู้น
นี่ไงนี่ปะ แถวแถวนี้ไหม นี่ไงนี่ไงกายนี่ไงใช่ปะ ดูสิ
ใช่
ไหนลองดูสิ แบบไหน
มีของเด็กไหม
เท่าไหร่อะคะ
ไหนเข้าพอดีไหม
ติดนาฬิกา
เอาออกก่อนเอานาฬิกาออกก่อน
เอาข้าง อยู่ดีๆมาอยากได้ถุงมือโก
อ้าวเขาชอบเล่นเป็นโกใช่ไหมที่โรงเรียนอ่ะใช่ป่ะ เออ ทำประตูได้ตลอดทำประตูตัวเองเข้าโกตัวเอง
พอดี ไม่ใช่ ไม่เซฟเหรอ
super save ด้วยเหรอไหนไหนลองดูดิไหนเป็นไงไหน
อะไร
จับลูกบอลดูดิอ่ะนี่จับลูกบอลดู สามารถไหมอ่ะลูกบอล
ใหญ่ไปป้ากาย
อ๋อนี่ติดอยู่ ใหญ่ไปไหมเนี่ยฮะ
เปลี่ยนอย่างไหม
อ่ะเราไปเดินดูอันอื่นก่อน
เออไป
อ่ะเชิญพี่เขาไปก่อน
มันยังใหญ่อยู่นะ
ใช่ถ้าหลวมมันไม่พอดีมือมันก็ไม่โอเค
แล้วอีกยี่ห้อหนึ่ง
นอนหนึ่งไปดูสิไปถามพี่เขาสิมีไหม
ไนกี้อาดิดาส
นี่ไอ้ไนกี้ไอ้เนี่ยอาดิดาสหนูจะถามดิหนูอยากได้อะไร
ได้อะไรนะครับรองเท้าตั๊ดเหรอครับ รองเท้าอะไรครับ ถุงมือโกนไม่มีนะครับ
ไม่มีครับโอ้
เอเจนซี่นะครับ
ไม่มีเลย
ครับผมลูกค้าลองไปดูด้านบนนะชั้นสี่
มีต้องไปเนี่ย
ชั้นสี่เป็นของ Adidas Kids อาจจะมีของเด็ก
อ๋อใช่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 อ่ะ เต้นมากอ่ะเนี่ย วิ่งนำหน้าตลอดเวลา
มาวิ่งตามไป
คือแบบโอ้ วันนี้นี่ไงถุงมือโกนี่ไงนี่ไง มีของรุ่นน้องไหมอ่ะ มีไซส์เดียวเหรอ
ไปเดียว
ไซส์7อ้าวแล้วได้ไหมเอาลองดูนะลองได้ไหมอ่ะ ประมาณ200,000กว่าราคาเต็ม อ๋อ
ราคาเต็ม 900ลดเหลือ 600 ค่ะ
ไหนลองจับดูสิเหลืออยู่เหลือบานเลยดูดิ มีไซส์เดียวเหรอฮะ
เปลี่ยนอย่างไหม
โอ้สงสัย จะแย่นะเนี่ย
ขวัญมันเกิดใจมันยากจังเปลี่ยนเถอะ
ไม่ เขาบอกว่ายังมีแกป้าย
ไปลองก่อนไปลองก่อน
มาเดินขึ้นเดินลงเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
หาไม่ได้แล้วพี่กายจะยังไงต่ออ่ะ
ก็ไปซื้อที่อื่นสิ
เออ
ซื้อที่อื่นสิ
ซื้อที่อื่นมันไม่ใช่วันเกิดแล้วนะ
ดูดูดูอยากริ้วอยู่ เร็วๆเดี๋ยวก็จ่อยเอง นี่ไงแถวนี้ป่ะ
เฮ้ยมีอันเล็กกว่านี้อีก
โอ้ยมีอันจิ๋วๆด้วยดูดิ ฮะนี่ไงนี่ไงน่าจะพอดีกายนะ ไหน นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
เฮ้ย
พอดีเลย
เฮ้ย
พอดีเลย
นี่เฮ้ยไหนลองปิดให้แน่นๆสิ เฮ้ย
พอดีไปปะเนี่ย มาว่ากาย
นะ
ไอ้ถุงมือกันหนาวเหมือนกันอะ
เอ้ยมันไม่เหมือน
ทำไมอะต่างกันไงมันก็ถุงมือมันก็เซฟเหมือนกันแค่กันถลอกกัน ก็มันเจ็บ
แล้วปกติทำได้ยังไง
ปกติก็ไม่ใส่อะไรเลยไม่ใช่เหรอบอกว่าเอาถุงมือกันหนาวไปใส่
เอาไงกัน ฮะเอาไงกัน
มาว่า เดี๋ยวไปคิดก่อนดีกว่าราคามันสูงนะ
ไม่คิด
ซื้อเลย
ราคามันสูงนะไปคิดก่อนไปเดินวนก่อนเนี่ยมาเทียบกับถุงมือกันหนาวเนี่ยใช้ได้เหมือนกันถุงมือกันหนาวตั้งคู่หนึ่ง100 กว่าบาทที่บ้านมีตั้ง 4-5 คู่
ไปเดินเลือกเค้กกันดีกว่าไป เออ
เดินเลือกเค้กก่อน
เออ ไหนบอกว่าจะตามใจไงเนาะ ไหนบอกว่าจะตามใจไม่
ไม่ตามใจสองอย่าง
อุ้ยน้ำตาจะไหลแล้วว่ะเฮ้ย
ไปก่อน
ร้องไห้เหรอ ฮะ <laughs> เอาไปเลือกเค้กเลือกไปเลือกเค้ก
ป้าพาลูกไปเลือกเค้กก่อนมาขอ เมื่อกี้นะเราบอกน้องกายว่า เดี๋ยว
จะไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ขอมาไปห้องน้ำก่อนป๊าป๊าพากายไปทำธุระแป๊บนึงเดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บนึงแต่ว่าที่แท้คือเรายังอยู่ที่เดิม
ใช
ที่ที่
่
ถุงมือแบบพอดีน้องกายนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อไปคู่หนึ่ง300 กว่าบาท เนาะ เมื่อกี้เกือบน้ำตาไหลแล้วว่าแอบสงสารกายสงสารไหม
เดี๋ยว เคยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะคะแบบเมียวเมียวร้องไห้
<laughs> แอบสงสารอ่ะเดี๋ยวเราซื้อไปเลยค่ะเดี๋ยวขอจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งด้วยความไวแสงแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะโทรหาป๊าป๊าเลือกแบบไม่ใช้ถุงด้วยใส่ไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยคือจากนี้แม่แอนห้ามเปิดกระเป๋าเพราะว่าถ้าเปิดมามันจะเห็นทันทีนะคะตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ไหนนะเมื่อกี้โทรไป
แอบมา อยู่ S&P
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่ SMP กัน <laughs> สงสารน้องกายมากเลยเมื่อกี้
จะร้องไห้แล้วอะเดี๋ยวเมียวเมียวร้องไห้
เมียวเมียว คงเดินไปเสียใจมาก
อยู่ร้านเค้กแล้ว สวยไหมลูกฮะ
มันสวยนะแต่มันไม่อร่อย
อ๋อ <laughs> ไปเลือกเลือกเลือกทั่วๆอ่ะอันด้านขวานี่ได้ไหมเอออันนี้ก็
เคยกินไง
ดูดีนะหมาม้านะฮะ
มันเหมือน เคยกิน
เหมือนเคยกินแล้วเนาะกายตอนแรกอยากกินอะไรตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกอยากกินเค้กบอล
อ๋อไม่
ฮะ
เค้กลูกบอล
อยากกินอาหารอะไร
อ๋ออยากกินกบอัดตัวยาก
แล้วมาม่าให้กินไหม
อยากกินออโตย่า
ฮะไม่ให้กินอีก แล้วจะซื้อถุงมือได้ไหม ได้อีกฮะ
ร้องไห้ก่อน
ขนาดเค้กอ่ะ หนูอยากกินอันนี้มาม่ายังไม่ให้เลยเหรอ
ครีมมันเยอะกินแล้วมันอ้วน
ไหนบอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมต้องซื้อถุงมืออ่ะบอกเหตุผลดีๆมาม่าอาจจะให้ก็ได้นะ กายน้ำตาไหลอ่ะฮะ
ฮะ
กายน้ำตาไหลเหรอ
น้ำตาไหลเหรอ
ฮะ ไหนลองพูดหน่อยมาบอกมาม่าดีๆดิบอกมาม่าดีๆ
ไหนไหนขยับมามาตรงนี้
มาเลยอ่ะคุยกับมาม่าดิบอกมาม่า
ถ้า
วันนี้จริงๆวันนี้วันเกิดกายนะป๊าป๊าสนับสนุนอ่ะบอกมาม่าบอกมาม่าไป
ถ้าไม่มีถุงมือเพื่อนยิงมาแรงๆก็จะเจ็บ
อ๋อเพื่อน
เพื่อนก็จะเจ็บ
เอ้ยหนูจะเจ็บ
จะเจ็บใช่ไหม อ๋อหนูจะเจ็บเหรอ
จะเจ็บเพราะอะไร super save พุ่งตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำไมต้องร้องไห้อ่ะน้ำตาคลอแล้วอ่ะ
ฮะ
ฮะร้องไห้ทำไมอ่ะ ฮะ เมียวอีกเหรอ
เมียวเมียว
ให้กายเลือกสรุปยังไง
สรุปจะกินข้าวร้าน
ออสเตรเลีย
ออนโตย่าแต่ว่ามาม่าก็อยากกินซิลเลอร์นะเอาไงอ่ะ
แล้วของขวัญเลือก
ออสเตรเลีย
<laughs> ยอม
อ่ะยอม
เดี๋ยว รู้ไหมว่าทุกคนกำลังแกล้งหนูอยู่
เออใช่
รู้ไหม
<laughs> รู้ไหมนี่น้ำตาคลอเลยอ่ะ กินน้ำตาคลอเลยอ่ะฮะ
หืม
ไม่ต้องทำหน้า
นี่รู้ไหมเอามาม่าหยิบออกมา
Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับกายถูกใจยัง ไปซื้อคัพเค้กอย่างที่กายเขา เดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างตอนที่โดนขัดใจอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย อ่ะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ขัดใจหนูวะ ฮะ <laughs> ตอนแรกจะยอมแพ้ยังฮะ <laughs> เออ น้องอ่ะเป็นเด็กดีมากนะน้องอ่ะแบบขนาดรู้แบบโดนแกล้งอย่างนี้น้องยังแบบเออ
แกง
<laughs> นะเย็นสงสารไหม
น้ำตาตกในแล้วอ่ะ
ฮะ สงสาร <laughs> น้ำตาตกเลยแล้วผมวะ
ผู้ชมนะ
นี่ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วกินถุงมือแทน ได้เค้กแล้วเราต้องไปกินอะไรกินซิลเลอร์
ไม่ใช่
กินอะไร กินอะไร
ออสเตรเลีย
อันตัวย่าอ่ะไปตามใจตามใจค่ะไป
ไปถึงแล้ว
เป็นอะไรนะ ปลาไว้ทานนี่นะฮะเป็นเมนูโปรดของ น้องเกรซน้องกายเลยคือเป็น
ปลาชีมาฮอกเกะย่างค่ะ
อะไรนะ ปลาชิมะฮอกเกะปลาอันนี้นะอร่อยมากใครบอกเลยนะแต่มันข้อเสียมันอย่างเดียว
มันก้างเยอะ
ก้างมันเยอะจริง
หรอกินดีๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะ
ก้างเล็กๆมันมีมันต้องระวังเอากายทำไมไม่กินอ่ะลูกฮะ กาย กายเฮ้ย <laughs> กาย กายจะใส่ถุงมือกินข้าวเลยเหรอโอ้
มาก
ป๋าว่ากินถุงมือแทนข้าวดีกว่าไหม
แค่ได้อันนั้นไปก็อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหมไม่ต้องกินนะ
กิน
<laughs> อ่ะเฮ้ยไหวเหรอ <laughs> เฮ้ยกินไม่ไหวหรอกมั้ง <laughs> จับไม่ขึ้นแล้ว อย่าเลยลูกอย่าเลยถอดออกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่อ่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ มาแล้วว้าว Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> อ่ะอธิษฐานหน่อยลูก
ขอให้ กินข้าวขนมเยอะๆขอให้ ได้ของเล่น
ของเล่นเท่านี้เหรอครับอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ่ะเป่าเทียนเนี่ย
แม่เสริมนะขอให้คนที่อวยพรวันเกิดน้องกายนะคะได้รับความสุขกลับคืนไปด้วยนะ
เอาให้อวยพรให้น้องกายหน่อยเนาะ
แม่แอนขอให้น้องกายนะคะเป็นเด็กดี
มาม่าอย่าร้องไห้ <laughs> เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีและเริงแจ่มใสเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ของเล่นโดนขัดใจก็ไม่วอแว
เออ
ขอให้มาเพิ่มค่าขนมให้ไกลอย่างที่ไกลสมหวังนะคะ
อะไรเนี่ย โอเคเป่าเทียนดีกว่า โอ้ เอนะคะก็ขอให้มีความสุขเหมือนกันนะอย่าลืม อวยพรวันเกิดให้น้องๆด้วยนะคะน้องเกน้องกายนะคะโอเควันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
กาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย